นี่ลาพอง มองกล้อง สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ ไม่รู้ว่าคุณพ่อไปได้ยินข่าวที่ไหนมาบอกว่าอีก 2-3 วันฝนจะตกนะคะ แล้วก็ฝนใหญ่ด้วย วันนี้ก็เลยลูกเห็บจะตกด้วยนะคะ วันนี้ทั้งครอบครัวทั้งคุณแม่คุณป้าน้าสะใภ้แล้วก็หลานแล้วก็น้องชายนะคะ มาหมดเลยมาพากัน ถอนหอมแดง ใช่ไหม ภาษาไทยเขาเรียก ใช่หอมใหญ่หอมแดงเนาะ <laughs> ถ้าเกิดว่าฝนตกแล้วเราไม่ดึงไม่เก็บเนี่ย มันจะเน่านะคะ วันนี้ก็เลยมาช่วยกันเก็บหอมค่ะ ไปดูคุณป้าแหวนก่อน <laughs> ป้าแหวน <laughs> รู้สึกยังไงเอ่ย
รู้สึกดีใจที่มาพร้อมหน้าพร้อมตาจากครอบครัว
ที่
อบอุ่นมาก
ที่กรุงเทพคงไม่ได้ทำอะไรแบบนี้
ใช่
คือ
ช่วงเวลาที่ดี
หอม หอมก็คือหญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ อันไหนคือหอม อันไหนคือหญ้าก็ไม่รู้ <laughs> นี่ป้าแหวนนะคะ พี่สาวของคุณแม่ แล้วมีอีกคนนึงค่ะ นี่คือป้าแปง นี่คือพี่สาวคนโต
โอ้
นี่ค่ะ
ใหญ่มากเลยหอมหัวใหญ่มากเลยค่ะ
<laughs> พูดประชดใช่ไหม <laughs> หัวเล็กมากเลย หนูมองแทบไม่เห็นเลย อันไหนคือหอม อันไหนคือหญ้า
เอาไปทำน้ำเงี้ยว
ไปกับผู้
ไปกับผู้
<laughs> ไหน นางหลาวพูดอะไรนะ
คนนั้นก็บอกว่าควายก็บูฮู้ว่ะ เราอีสาน
นี่หลานสาว
เลยบนถามมันเลย
และนี่ก็คือสวนค่ะ สวนที่คุณแม่ปลูกผักเอาไว้นะคะ สวนที่บ้านของน้องจันเองค่ะ นี่
สองช่องสามช่องเลย
เลยไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ แต่ว่าตรงนู้นคือไม่ได้ปลูกอะไร
ไม่ได้ปลูกอะไร
นี่ตากล้องไม่ถือกล้องแล้วค่ะ ตอนนี้ตากล้องก็คือน้องจันเองนะคะ แล้วก็จะให้น้องชาย ไหน พูดสิ พี่น้องไต้ว่าเตรู้ <laughs> ว่ากำไต้นั่นนะว่าหังว่าอะไร
ไปสู้ค่ะ
<laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
ภาษาไทยเหรอคะ
สนุกไหมถอนง่ายไหมถอนยากหรือเปล่า
ถอนง่ายครับ
ไหน ไหนดูดิดูหัวมันสิใหญ่ไหม หัวเท่าหัวแม่มืออะ
เยอะ เอาเด็ก
ไหน ไปดูแม่ก่อน โอ้วันนี้ก็คือเร่งรีบมากไม่คิดว่าจะถ่ายคลิปด้วยซ้ำนะเนี่ย แล้วจันก็ไม่ได้เอาไมค์เอาอะไรมาด้วยเลย คุณแม่ โอ้โห คุณแม่
เล็กๆถึงมันอร่อย
รดน้ำค่ะจริงๆไม่ต้องรดก็ได้นะพ่อบอกว่าอีกไม่กี่วันฝนจะตก
นี่หัวใหญ่
ไหนเรามาทางฝั่งสาวๆกันบ้างนะคะ
นี่ก็เป็นสาวๆ
สาวหรือน้อย
ทั้งหมดไงพี่ไม่รู้เหรอ
เขาบอกว่าสาวน้อย
ไหน สาวน้อยโอ้โหฟันไม่มีเลยไหนดูฟันสิ หนูกินหมดแล้ว
ฟันหนูกินหมดมันฟันหนูแห้ง
ไหน ลองดึงสิ อันไหนคือหอมอันไหนคือหญ้าเนี่ยจริงๆ
นี่หอมต้องเป็นอย่างนี้
เนี่ยนี่หอมเยอะตรงนี้หอมเยอะ
ไหน
หอม
หญ้าน้อยตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้หอมเยอะนี่
เราลองดึงโอ้นี่เจอหัวใหญ่นะเนี่ย
สาวๆมีแค่ทั้งหมดค่ะหนุ่มเนี่ยมีแค่นิ้วมา
โอเคค่ะ
หนุ่ม
เราก็จะช่วยป้าๆดึงก่อน
เดียว ยะ
ใกล้ละใกล้เสร็จแล้ว
<laughs>
ไปเอาตะกร้ามาอีกเหรอ
สวนก็มีหน้าบ้านเลยนะคะนี่ค่ะบ้านของน้องจัน หลังนี้ก็คือบ้านของน้องจันนะคะแล้วหลังนี้ก็คือบ้านของน้าค่ะ นั่นคุณพ่ออยู่โน่น ว้าว ที่สวนก็จะมีผักถั่วน้อยนะคะที่ปลูกเอาไว้ แล้วก็
ต้นพริกอะสวย
ว่าไง
ต้นพริกสวย
อ๋อ มีต้นพริก ใช่ นี่เป็น ผักกาด แล้วก็มีพริก
นี่แม่ลกแล้วเนี่ย
มีพริก แล้วก็มีอะไรเยอะแยะมากมายไม่รู้ นี่น่าจะเป็นสลัด
เขาเรียกว่า
ใช่ไหม <laughs> มีครบ ตรงนั้นก็มีกระหล่ำปีแต่ว่ากระหล่ำปีมันยังไม่มีหัวนะ นี่ก็คือผักบุ้ง น้ำจะไม่มีนะคะน้ำก็คือเอา ต่อจากบ้านมาเลยค่ะต่อจากบ้านแล้วก็มารดสวนเพราะว่าช่วงนี้น้ำแห้งเนาะพ่อบอกว่าฝนจะตกหวังว่าถ้าฝนตกแล้ว ทุกอย่างจะดีค่ะ จริงๆเมื่อก่อนปลูกเยอะมากนะตอนที่ น้องจันอยู่เมืองลาแล้วก็คุณแม่ถ่ายไปให้ดูอ่ะ เนี่ยแถวนี้ก็คือจะปลูกเป็นถั่วหมดเลย ที่ดินตรงนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นที่โล่งๆนะคะ แบบ ที่ทิ้งขยะเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็ออกไปข้างนอกรั้วเนี่ยจะเป็นนานะคะ จะเป็นที่นา เมื่อก่อนก็คือเป็นของเพื่อนบ้านค่ะ เป็นของคนอื่น แต่ว่าตอนนี้ ไปสุดตรงนั้นนะคะ ตรงนั้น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  แล้วก็ที่สวนนี่ไปถึงนู่นนะคะน้องจันกับแม่ก็ได้ซื้อเอาแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นว่ามันใกล้บ้านแล้วก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ อีกหน่อยถ้าน้องจันอยากจะปลูกบ้านหรือสร้างบ้านใหม่เนี่ยก็ได้นะคะ ก็เลย เก็บตังค์ แล้วก็ซื้อค่ะ แต่ว่าคลิปนี้น้องจัน อาจจะ ไม่กล้าออกกล้องนะคะ เพราะว่าน้องจันคือหน้าสดมาก เดี๋ยวออกนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวให้ตากล้องจับกล้องให้ก่อน ไหนน้องจับให้พี่
ค่ะน้องชายก็ยังไม่ว่างนะคะ ล้างเท้าล้างมือให้สะอาดก่อนจะมาจับกล้องค่ะ ก็ใกล้เสร็จแล้ว เราก็แวะไปดูหลานสาวแป๊บหนึ่ง
ทำอะไร โอ้เต้นท่าอะไรก่อนไป ไปเลย ว้าว นี่นะคะก็คือ เย็นแล้วเนาะวันนี้น้องจันไม่ได้ออกจากบ้านเลย ก็เลยสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะถ่ายคลิปด้วย หน้าคือแบบทั้งดำทั้งโทรมเพราะว่าไม่ได้ทาไม่ได้ทำอะไรเลย หน้าสดๆจริงๆค่ะ ไหนลา ลาก่อนค่ะพูดสิ
ลาก่อนค่ะ
แล้วคราวหน้าค่อยเจอกันนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องจันด้วยนะคะ บ๊ายบาย